เอาละสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้มาอยู่กับช่องข้าวคูน Channel นั่นเอง วันนี้เราก็จะมาเอาแบบแบบเขาเรียกว่าอะไรอะข้าวโพดใช่ไหมที่มันอยู่ตรงโต๊ะของเราอะนั่นแหละ เราจะมาดู no potion โอเคอืมเรามีวิธีโกงได้ไหมลองว้าวเราโกงได้เออแต่มันต้องดีๆหน่อยนะไม่งั้นเราจะจะเข้าไปข้างในแบบก็เข้าไปข้างในนี้โอเคไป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 มันเป็นการข้างในเออรู้สึกว่ามันจะตันเราต้องไปทางอื่นหรือเปล่าวะเราต้องไปช่องอื่นอีกแหละเข้ากองเข้าในแหละเพื่อนไม่ใช่ทางนี้อย่าไปทางนี้อย่าไปทางนี้เรารู้สึกว่าเราต้องไปทางไหนบ้างอะอ่ะสุดเอาแค่นี้เดี๋ยวเดินไปอันนี้ผ่านได้ใช่ไหมใช่เอ๊ะเราต้องไปทางนู้นไปทางนี้อย่างแรกเออเฮ้ยเราไปตรงนู้นก่อนไหมบริเวณตรงเนี้ยเนี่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 ยโอเคไปกันเลยไปไปไปมันจะตันหรือเปล่าเอ่ยอันนี้เล่นคนเดียวนะครับส่วนคนที่ตามมาอยู่นั้นคนในเซิร์ฟเฉยๆอ่ะก็ไม่มีอะไรดีเลยนี่นะอืมเอ๊ะแล้วตรงนั้นมันเป็นอะไรเราจะไปดูอีกหรือว่าไปดูแล้วเออเอ๊ะงั้นไปสำรวจตรงนั้นก่อนแล้วกันใกล้ๆดีงั้นเราต้องลัดล้อเอ้ยเราจะตามเราทำไมเนี่ยอ่ะให้ตามก็ได้ให้ตามเขาอาจจะแบบไม่รู้ไงว่ากล้องมันสามารถจะรู้ได้ไปเพื่อนตรงไปตรงนั้นตรงไปตรงนั้นโอ๊ยยากเหมือนกันนะเนี่ยดูไปแล้วตาลายนั่นแหละเลี้ยวเลี้ยวตรงนั้นเลยเออทุกคนเราต้องไปตรงนั้นต่อนั่นแหละเพื่อนไปฮะสปูกี้คืออะไรจำได้ว่าต้องไปทางนี้ใช่ปะแล้วก็เลี้ยวแล้วก็เลี้ยวเลี้ยวแล้วก็ขดเคี้ยวมากทุกคนเอิ่มทางไหนอะไหนดูอ่าไปทางนี้แหละถูกแล้วเฮ้ยเราก็ได้เจอกับน้องข้าวโพดอันน้อยนิดมันมีขาด้วยนี่ใช่ไหมนี่คือขาแล้วก็วาร์ปกลับไปเดี๋ยวกันวาร์ปไม่ได้แป๊บนึงโอเควาร์ปและนี่คือส่วนผสมข้าวโพดมันอยู่ตรงไหนนะนี่ตรงนี้คือเพิ่งจะมาเล่นนะก็แบบไม่ได้เอาอะไรมากกันเนาะงั้นก็ขอจบแค่นี้ละกันแค่มาเอาข้าวโพดเฉยๆบายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันนะครับบายบาย